ต้องแบบว่าถมช่วงที่มันบางอะตรงขมับข้างๆแล้วก็ตรงกลาง
ตรงกลางด้วยตรงนี้เนาะ
ใช่ตรงขวัญคือช่างอาจจะชอบถมให้เราแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันผมบางจริงๆเหรอนี่ก็จริงๆก็อยากให้มันเต็มอะเพราะไหนๆจะเจ็บแล้วฉันก็ต้องอยากให้มันแบบ
สวยที่สุดแน่นที่สุดที่เป็นไปได้
เออให้สวยที่สุดแน่นที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ใช
นะครับก็วันนี้เคสคุณไอซ์
่
ปรีชญาด้วยความที่ว่าเขาทำงานในวงการเส้นผมมันก็จะต้องเจอกับพวกความร้อนแรงดึงหรือว่าสารเคมีในการจัดแต่งทรงด้วยความที่ตัวคุณไอซ์เองเป็นคนชอบรวบผมด้วยก็จะทำให้แนวไรผมด้านหน้าโดยเฉพาะตรงตำแหน่งตรงข้างๆตรงขมับมีการถอยร่นขึ้นไปแล้วก็อ่อนแอลงเส้นเล็กลงวันนี้เราก็จะแก้ไขด้วยการปลูกผมเพื่อทำให้แนวไรผมด้านหน้าเนี่ยดูสมบูรณ์มากขึ้นเทคนิคที่จะใช้วันนี้คือเราจะปลูกเป็นเหมือน long hair micrograft จำนวนที่จะใช้ประมาณ 1,400 กราฟแล้วเดี๋ยวค่อยตามมาดูผลลัพธ์กันหลังจากปลูกผมเสร็จว่าออกมาปุ๊บจะสวยขนาดไหน